พี่น้องเกษตรกรมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของตลาด สนใจผลิตภัณฑ์หมู่เกษตรติดต่อได้ที่ปอพิละแม่นามของนายสุริยะดอย
วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่าน
ศูนย์แปดเก้าห้าห้าสองสี่หนึ่งศูนย์สองเจ้า
ให้ดูคลิปสั้นๆนะครับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาดู เยี่ยมชมลูกอ๊อด ที่ผมเพาะไว้เป็นชุดแรกตั้งแต่วันที่สิบ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก็ อายุนะครับได้สิบเจ็ดวันนะครับ มองดูก็ บางส่วนบางตัวนี่มีขาหลังออกมาแล้วนะครับนะฮะ <coughs> ค่อนข้างเยอะละ แล้วก็ ตัวก็เริ่มจะโตขึ้นนะครับ เหมือนที่เขา <coughs> ประทานโทษนะครับ เหมือนที่เขาบอกว่าเป็น หางจระเข้นะครับ ตอนนี้หางเขาเป็นเริ่มหางจระเข้หางแบนๆละ นะครับ ก็ชุดนี้เป็นชุดแรกนะครับ เดี๋ยวรอดูว่า ชุดนี้นะครับ ผมจะ ได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ ผมจะให้เขา กัดหางที่บ่อนี้เลยครับ ตอนแรกว่าจะย้ายไปที่ บ่อ สีดำนะครับ แต่ดูแล้วบ่อสีดำเล็กเกินไปนะครับ คงจะไม่เพียงพอ คงจะแน่นแออัด ส่วนนี้ตอนแรกที่ผมคุยกับเพื่อนไว้ผมคิดว่าประมาณ สองพัน ตัวนะครับ แต่ดูด้วยสายตาแล้วก็น่าจะได้นะครับนะเพื่อนๆว่ายังไงครับนะ น่าจะได้เนาะ นะครับ คลิปนี้ฟรีสไตล์สบายๆ by ศิริศักดิ์ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ เยี่ยมชมลูกอ๊อดชุดแรกนะครับ ที่ทำการผสม นะครับ หลังจากนี้ไปก็จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ผมจะจับคู่พ่อแม่เขาอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คงจะเหมือนเดิมนะครับ ตัวเมียสิบแปดตัวนะครับ สิบเจ็ด สิบแปดตัว แล้วก็ตัวผู้ใส่ไปอีกยี่สิบกว่าตัว นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ เพื่อนๆ นะครับ ฝึกหาประสบการณ์นะครับ แล้วเราดูครับว่าชุดนี้ จะรอดเป็นกบ ลูกกบได้กี่ตัว นะครับ ตอนนี้ก็ ผมถ่ายน้ำไปครั้งที่สองแล้วนะครับ เพิ่งถ่ายน้ำเมื่อวาน นะครับ ถ่ายครึ่งเดียวนะครับ เหลือไว้เขาครึ่งหนึ่งก็ไม่ถ่ายหมดนะครับ เพราะว่าได้คำแนะนำมาจากเพื่อนๆหลายๆท่านที่ทำ YouTube เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกอ๊อดมาว่า ห้ามเปลี่ยนถ่ายน้ำหมดนะครับ ไม่ฉะนั้นเขาจะน็อกน้ำนะครับ เดี๋ยววันนี้ นะครับ บริเวณพื้นที่อำเภอเวียงหนองล่องนะครับ <coughs> มีพยากรณ์อากาศว่าจะมีฝนนะครับ ช่วงเย็น แล้วก็พรุ่งนี้จะมีฝน ก็ต้องเข้ามาดูระวังนะครับ เรื่องของการ เปลี่ยนน้ำ นะครับ ถ่ายน้ำนะครับ กลัวเขาจะน็อกน้ำนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยว คลิปหน้าคงจะมาเจอกันใน คลิปที่สี่นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่สาม นะครับคือเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะคอมเมนต์ติชม หรือว่าติดตามก็ อย่าลืมนะครับ ถ้าถูกอกถูกใจ หรือว่ามีอะไรจะแนะนำก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลย หรือกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเพื่อนๆที่เป็นเกษตรกรที่หัดใหม่มือใหม่อย่างผมนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่สอง นะครับในการ เริ่มเพาะเลี้ยงกบนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมได้ทำการเลี้ยงอย่างเดียว ไม่มีการผสมพันธุ์นะครับ <coughs> ไม่มีการเพาะลูกอ๊อดแต่ปีนี้จะเริ่มเพาะลูกอ๊อดนะครับ เดี๋ยวมาดูครับชุดนี้จะได้เท่าไหร่แล้วก็ชุดที่สองวันที่สามสิบเอ็ดเจอกันอีกหนึ่งครั้ง คลิปนี้ กับคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ